บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี เผยรู้สึกตื่นเต้นกับเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ หัวเสาตัวเก่งแมวปีศาจเผยว่าการกลับมาซ้อมกับทีมชาติเพื่อเตรียมตัวให้มากขึ้น พร้อมกับเป็นประสบการณ์ที่ดีให้กับนักตบรุ่นใหม่ ชัชชุอร โมกศรี หัวเสานครราชสีมาเดอะมอลล์ วี ซี เผยว่าการเข้าฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยจะต้องกลับมาดูแลตัวเองให้มากขึ้นกว่าช่วงแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกกับต้นสังกัด ทีมชาติไทยเรียกตัว ยี่สิบ นักตบเข้ามาฝึกซ้อมที่จังหวัดนครปฐมเพื่อเตรียมลงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่า วี เอ็น แอล โดยเริ่มเก็บตัวเริ่มฝึกซ้อมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมานะครับ บุ๋มบิ๋มให้สัมภาษณ์ว่าช่วงนี้ตื่นเต้นมากค่ะ จะได้เข้าไปซ้อมในระบบแบบเดิมของทีมชาติ เพราะว่าเราห่างจากระบบทีมชาติมานานมาก อีกทั้งเพราะระบบของการซ้อมทีมชาติหนักกว่าการซ้อมลีกอยู่แล้ว ดังนั้นจึงต้องกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น มากกว่าช่วงที่แข่งขันไทยแลนด์ลีกค่ะ รู้สึกกังวลมาก กลัวกินข้าวไม่ได้ ถ้าเราติดไปแข่งด้วย เราจะได้ไปอยู่ที่นั่นนาน เป็นห่วงเรื่องอาหารการกินมากกว่าค่ะ กลัวน้ำหนักลดยิ่งผอมๆอยู่ สำหรับ วี เอ็น แอล ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรา พวกเรามีแต่เด็กรุ่นใหม่ ถือว่าเป็นประสบการณ์ เป็นความท้าทายตื่นเต้น มันจะมาหมด ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะเป็นพิเศษด้วยนะคะ นะครับ อันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีนะครับ กัปตันทีมนครราชสีมาเดอะมอลล์ วี ซี นะครับ สำหรับศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จะแข่งขันที่เมืองริมินีประเทศอิตาลี ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นั้นนะครับ รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆที่จะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ